กราบสวัสดีวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ วันนี้มี สถานะจะอัปเดตนะครับ บอกเลยว่าจะปีใหม่สัปดาห์สุดท้ายในการทำงานการขายรถนะครับ ชื่อนี้นะครับ เป้ปกรณ์รถมือสองนะครับ จะมาอัปเดตรถเจ็ดที่นั่งน่าซื้อน่าใช้นะครับ จะมีคันไหนบ้างน่าใช้น่าซื้อ และใครกำลังหารถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัว ราคา soft ๆรถเกรดพรีเมียมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องนี้ไว้เลยนะครับ มาเดี๋ยวผมจะมารีวิวแต่ละคันให้ได้ดูนะว่ามีราคาเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ อาชีพอะไรออกได้บ้างนะครับ และเป็นรถปีไหนพศไหนนะครับ สภาพรถเป็นยังไงน่าซื้อหรือเปล่า มันเกรด A แบบผมผมพูดจริงหรือเปล่านะครับ ผมจะพามารู้ลึกรู้จริงเรื่องรถ และพามาดูสเปครถแต่ละคันเลยนะครับ มาในจุดแรกนะครับ บอกเลยว่าเป็นรถสายออฟโรดนะครับ เจ้าของเดิมเขาแต่งมานะเป็น Toyota Fortuner นะครับ ชุดแต่งบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นกันชน ชุดอ่า ตัว roll bar ต่างๆนะครับ บอกเลยเป็นรถสายแคมปิ้งนะครับสติกเกอร์เนี่ยอยู่ครบแบบนี้นะครับ เป็นรถสายแคมปิ้งสายออฟโรดนะครับ สายลุยๆนะครับ แต่รถสภาพกริบๆนะครับ ราคาล้านกว่าบาทนะครับ Fortuner สีดำคันนี้ใครสนใจนะ แนะนำว่าโทรหาผมนะบอกเลยทะเบียนสวยมากครับคันนี้ทะเบียนนะเอาไปใครได้ไปบอกเลยว่าอารมณ์ดีแน่นอนเพราะทะเบียนแปดกอห้าแน่ๆเห็นไหมครับ ผมดูผมรีวิวเองผมยัง <laughs> เลยเห็นไหมเพราะทะเบียนมันสี่ห้าห้าห้าครับทะเบียนสวยทะเบียนน่าใช้นะครับ คุณไม่ต้องไปประมูลทะเบียนเพิ่มเลยเพราะทะเบียนมันสวยอยู่แล้วนะ ทะเบียนประมูลหลายหมื่นหลายแสนนะอ่า ตัวนี้ไฟหน้าสปอตไลท์มีให้พร้อมนะครับ ชุดลากชุดดึงนะครับคันนี้เป็นออฟโรดสี่คูณสี่นะสีดำๆเมี่ยมๆแบบนี้นะครับ body แต่งมาช่วงลงช่วงล่างนะครับ แต่งให้ครบแบบนี้แล้วนะครับกันซับกันแรงช่วงล่างแน่นๆตึบๆนะครับ สภาพสวยๆยางนะบอกเลยว่า ยางเนี่ยดอกเต็มๆเหลือนะครับ เป็นของ บี เอฟ จี บี เอฟ Goodrich นะครับ ตัวมงตัวแม็กนะครับ แต่งมาเรียบร้อยแบบนี้เลย รถสภาพเดิมยางปียี่สิบนะดอกเหลือเต็มๆนะครับ ชงโชงโชคเขียวๆแบบนี้ เป็นโช้คแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะ รถโช้คซับนะครับ บอกเลยความซับแรงแรงแรงกระแทกต่างๆนะดีเลยนะครับ ภายในนะครับเลยบอกเลยว่าเป็นรถเจ็ดที่นั่งน่าสวยสวยๆน่าใช้นะครับ กล้องหน้ากล้องหลังมีให้พร้อมมีให้ครบแบบนี้เลยนะครับ อยากได้อะไรเพิ่มนะครับ โทรหาผมได้เลยคันนี้เป็น Sigma โฟร์ด้วยนะ อ่า สองจุดแปดนะคันนี้ได้เป็น สองจุดแปด เลย ไหนขอดูข้างในหน่อยเป็นยังไง ภายในนะครับบอกเลยว่าเป็นสี โอ้สีมันอ่าเรียกว่าสีเหมือนกับสีของผู้บริหารขับเลยนะ มีพนักพิงตรงกลางด้วยอ่า มีช่องวางแก้วน้ำโอ้หรูหรามากครับดูนะอ่ะกด เดี๋ยวนะกดตรงไหนอ่ะกดให้ดูปั๊บเด้งออกมาเออวางแก้วน้ำแก้วเบียร์ได้สองใบโอ้วางเก็บสวยๆอย่างนี้เลยนะครับเบาะพับได้นะ สภาพภายในสวยๆหรูจอ แอล ซี ดี กล้องถอยมีให้ครบแบบนี้เลยนะครับเกียร์ออโต้นะ รถเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับบอกเลยชุดแต่งก็สามแสนสามสี่แสนแล้วนะครับไม่ว่าช่วงล่าง สายออฟโรดนะครับ ถ้าเกิดรอบคันโอ้โห คันนี้ ใครกำลังหารถสายแคมปิ้งนะครับบอกเลยล้านล้านหนึ่งนะหนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับโทรได้เลย คันนี้ ซี อาร์ วี นะครับ ซี อาร์ วี ผมรู้สึกว่าผมลงไปแล้วก็ มีลูกค้าโทรมาติดจองแล้วนะติดจองนะครับ จองนะครับคันนี้ขับสี่นะคันนี้ราคาไม่ถึงห้าแสนนะ ราคาไม่ถึงห้าแสนขับสี่ปีสิบสามไมล์แสนหนึ่งหมื่นนะครับคันนี้ห้าเก้าหนึ่งแปด เซ็นเซอร์รอบคัน กล้องหน้ากล้องหลังมีให้พร้อมนี่เลยครับคันนี้สภาพสวยๆนะ ซี อาร์ วี คันนี้รถปีสิบสามนะครับ ผ่อนไม่ถึงหมื่นนะคันนี้ผ่อนไม่ถึงหมื่นนะรถเจ็ดที่นั่งสายครอบครัวนะครับเบาะพับได้แบบหกสิบ สี่สิบนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้ แม็กห้าก้านปัดเงา two-tone นะครับ คันนี้ผมติดจองแล้วผมจองลูกค้าผมจองมาแล้วนะ โทรจองไปแล้วเรียบร้อยนะครับเพิ่งลงโทรมาจองเลย ดังนั้นรถมาไวไปไวนะครับอย่าเหลือเอาป้ายขึ้นจองไว้นะ คันนี้มีคนจองนะแต่ถ้ายังถ้าจากไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับหรือว่าลูกค้าติดอะไรนะครับก็เดี๋ยวจองซ้อนได้แต่ตอนนี้ติดจองอยู่นะ ลูกค้าผมก็อาชีพก็แน่นอยู่ คันนี้เป็น Pajero นะครับ Pajero นะครับ Pajero Sport ตัวนี้ชุดแต่งรอบคันอย่าไปแต่งอะไรเพิ่มนะเพราะแต่งมาเต็มแบบ full option แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ light guiding มีให้พร้อมมาไฟตัดหมอก ไฟ แอล อี ดี มีให้ครบเซ็นเซอร์รอบคันนะครับแบบว่ากล้องหน้ากล้องหลังมีพร้อมระบบ สาม ดี มีให้ครบนะครับ full option แล้วนะครับสภาพสวยๆเดิมๆนะครับ รถสภาพแบบนางฟ้านะครับรถเจ็ดที่นั่งคันนี้ แคลรี่บอย สายแคมปิ้งนะครับข้างบนมีให้พร้อมแบบนี้แล้วนะครับ สีเดิมๆไม่เคยเคลียร์นะครับทุกอย่างใช้ได้ปกติเลยนะ อ่าไม่ดูครับโลวง roll bar ต่างๆพวกนี้มีให้หมดเลย sport bar อ่ะ สีเขาเรียกว่าสีออกขาวๆอมฟ้านะขาวๆอมฟ้าท่อคู่สีดอกแบบนี้นะครับเซ็นเซอร์ถอยมีให้พร้อมนะครับขอเปิดดูท้ายหน่อยเป็นยังไง เปิดได้ไหม อ่ะเปิดมาแบบไฟฟ้าฟูบ เปิดเข้ามาโอ้โหเบาะดำตัดแดงแบบนี้ตะเข็บแดง ขอเปิดดูหน่อยครับ อ่า ทุกอย่างรถสภาพเดิมๆนะครับชุดป่ายงป่ายางเติมลมอยู่นี่ครบๆเลยนะครับมีครบเบาะตรงนี้ก็เบาะพับได้นะ เบาะพับได้นะครับ ตรงนี้จะมีแม่ลงแม่แรงอยู่ตรงซ้ายนะครับ นี่แม่แรงอยู่นี่นะอ่าแม่แรงเครื่องมืออยู่นี่เวลารถเกิดอ่ายางลม เรียกว่ายางพกลมอย่างเงี้ย อ่า ยางรั่วยางแบนนะครับอ่าบอกทำได้นะทุกคน กำลังหารถในสักคันนะครับ เบาะพับได้แบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าพับได้อีกนะ แต่ผมมือเดียวไงมันเลยพับไม่ได้ครับ หัวนงหัวน็อตไม่มีขยับนะครับ นี่หัวน็อตเดิมๆเดิมๆนะครับรถสภาพเหมือนป้ายแดงเลย ประตูนะครับเป็นแบบไฟฟ้าแล้วพร้อมระบบช่วยปิดนะ อ่า แบบนี้เลยนะครับ รถ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งนะครับ สายแคมปิ้ง แม็กยางนะบอกเลยว่าแม็กใหญ่ๆล้อโตๆนะครับ สภาพสวยๆนะครับ อยากได้ให้ผมรีวิวคันไหนให้ดูนะครับ โทรมาผมได้เลย สภาพภายในเป็นยังไง ภายในเบาะปรับไฟฟ้าขึ้นลงหน้าหลังซ้ายขวานะครับแปดทิศทาง แอร์เป็นแบบดิจิตอลปรับได้แบบอิสระซ้ายขวานะครับ แบบนี้พวงมาลัย multifunction full option เลยนะครับ เขาเรียกว่าล้ำเกินตัวนะครับ กล้องหน้าก็มีให้ครบแบบนี้แล้วนะ การทรงการสั่นด้วยนะ นี่ อ่ะส่วนเกียร์นะครับ เป็นแบบออโต้นะ เกียร์ออโต้นะครับ เบรกมือไม่ต้องไปดึงให้ดักครับ แค่กดปลดอย่างนี้ก็ดึงได้แล้วนะครับ อ่า นี่ครับเบรกมือ อ่า หัวเกียร์นะครับ เป็นแบบทรงสปอร์ตคล้ายๆกับเบนซ์เลยนะ แต่บอกเลยว่าหรูกว่านะครับ อย่างนี้หรูกว่านะครับ อ่า เพิ่มภูมิฐานให้ตัวเองนะครับ คันนี้หนึ่งล้าน หนึ่งล้านเจ็ดหมื่น เก้าพันบาทนะครับ รถปียี่สิบนะ รถปียี่สิบมาเจ็ดหมื่นนะครับ รถสภาพนะ รถสภาพไม่มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เรียกว่าเป็นรถบ้านนะ ทุกคันนะครับ เป็นรถบ้านหมดเลยนะครับ สภาพสวยๆ คันนี้ใครชอบนะครับ กดไลค์กดแชร์โทรหาผมได้เลย ส่วนคันนี้เป็นรถ อ่า สปีดปีต่ำลงมาหน่อย ราคาเบาๆ ไม่ถึง ห้าแสน นะครับ คือ Toyota Fortuner นะ ตัวนี้เป็น Toyota Fortuner สองจุดเจ็ด วี นะครับ รถปี สองพันสิบ นะ ไมล์ สองแสน นะครับ คันนี้เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะครับ รถสภาพเดิมๆ พร้อมใช้งานพร้อมขับขี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตชุดแต่งรอบคันกันชนหน้านะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ กระจังหน้าเป็นสีเทาดำเมทัลลิกแบบนี้เลย แม็กยางเหลือๆเต็มๆนะครับ คันนี้ผมให้โปรไปเป็นบัตรเติมน้ำมัน หนึ่งพัน บาทนะ หรือจะเป็นเงินสดก็ได้นะครับ แถมให้ไปเลยแล้วก็ประกันฉุกเฉิน หนึ่ง ปี ผมแถมให้นะครับ ไม่ว่าจะยางรั่วยางแตกที่ไหนครับ โทรหาประกันฉุกเฉินของผมได้เลยนะครับ พร้อมโทรพร้อมไปหาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เซ็นเซอร์ถอยมีให้พร้อมมีให้ครบแบบนี้นะครับ ประตูไฟฟ้านะ ภายในเป็นยังไงเอาเปิดดูครับ สีเบจสีครีม สภาพสวยๆเดิมๆนะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็นแบบสี่ก้านแบบนี้เลยนะครับ จอวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม มีนะครับ แอร์มีครบ ปรับอุณหภูมิขึ้นลงได้นะครับ เบาะพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ แบบนี้นะครับ รถเจ็ดที่นั่งนะครับ ขนาดใหญ่เลยรถคันนี้ สองพันเจ็ดร้อย อัตราเร่งดีอัตรา อัตราขับนะบอกเลยว่าเร่งแรงดีนะครับ คันนี้ราคา ไม่ถึง ห้าแสน นะครับใครอยากได้นะครับกำลังหารถอยู่นะ คันนี้เป็นรถสี่มาสี่มือเนาะรถเรามือคือมือที่สี่นะครับ เชื้อเพลิงเบนซินนะครับรถปีห้าสาม รถสวยๆสภาพเดิมนะครับไม่มีชนใดๆทั้งสิ้นนะรถเกรด เอ นะครับ คันต่อไปนะครับสีเทาอันนี้สีเทาแล้วคันนี้มาสีดำบ้าง สีดำยอดนิยมนะครับ ราคาเท่าไหร่คันนี้ราคาอยู่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท Fortuner สามจุดสี่ วี นะปีสิบสาม ไมล์แสนหกนะครับเป็นดีเซลนะ รถคันนี้เป็นดีเซลนะครับ สภาพผิวพรรณนะให้ดูรอบๆก่อนนะ ไฟโปรเจคเตอร์นะครับไฟโปรเจคเตอร์นะไฟตัดหมอกมีให้ครบแบบนี้เลยทะเบียนสองสองศูนย์สี่ นะครับเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถไม่มีกับสีไม่มีกอไม้ไม่มีตัดต่อตัวรถใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับรถที่มาที่ไปชัดเจนตรวจสอบได้นะครับเพราะเรานะครับบอกเลยว่ารถเราไม่ได้มีแค่นี้นะครับเรามีประมาณห้าร้อยคันนะนี่แค่คลังหนึ่งบริษัทสาขาหนึ่งนะ รถมีทุกทุกไซส์ทุกเกรดทุกขนาดนะครับแต่วันนี้ผมมาอัพสต็อกช่องนี้ให้ดูว่าแค่รถเจ็ดที่นั่งมีคันไหนบ้างนะครับ อ่ะ คันนี้รถราคา soft ๆนะครับ สีดำสียอดนิยมนะครับราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทรถปีสิบสาม ไมล์แสนหกมีราว roll bar ข้างบนให้นะครับมีราวข้างบนให้นะ ส่วนใหญ่รถเจ็ดที่นั่งครับมีทุกคันนะครับจะ backpack ตรงไหนจะ backpack เนาะไปต่างต่างจังหวัดไปแคมปิ้งกันนะครับรถสายครอบครัวนะครับอบอุ่นแนะนำเป็นรถเจ็ดที่นั่งแบบนี้นะครับสะดวกสบายขับง่ายอัตราเร่งดีขับดีทิวทัศน์ทัศนวิสัยมองนะครับมองกว้างและรถสูงด้วยนะครับ ใครกำลังหาอยู่ใช้สักคันนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านรถเจ็ดที่นั่งนะครับโทรหาผมได้เลยศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดไม่ว่าจะเป็นห้องเครื่องยนต์นะครับการดูแลรักษาการขับขี่การใช้นะครับ โทรหาผมได้เลยนะครับผมแนะนำได้ ทุกอย่างนะครับส่วนอย่างส่วนคันนี้นะครับจะเป็น Toyota Fortuner นะจะเป็นปีใหม่กว่านะครับรถคันนี้นะครับจะบอกว่าตอนนี้น้องติดจองแล้วนะครับราคานะครับคันนี้ไม่ถึงล้านนะถ้าป้ายแดงนะล้านกว่าเลยนะครับ คันนี้ติดจองแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ถ้ามีคันใหม่เข้ามานะเดี๋ยวผม จะเอามารีวิวนำเสนอให้ผู้ชมได้ดูนะครับว่าคันไหนน่าสนใจน่าซื้อนะครับ คันต่อไปนะครับคันนี้แม็กใหญ่ๆล้อโตๆนะครับใครชอบสายออกแต่งแบบดีไซน์แบบแต่งวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยนะตัวนี้เป็น Toyota Fortuner นะครับเครื่อง สามพัน เทอร์โบนะ แม็กทองทองแบบนี้ขอบใหญ่แค่แม็กก็หลายตังค์แล้วนะแม็กก็สี่ห้าหมื่นแล้วนะครับคันนี้ เด่นเลยครับคือเรื่องแม็กนะเป็นขอบยี่สิบสองเลยนะครับปกติขอบยี่สิบนะครับตั้งศูนย์ช่องล้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับขับหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับพวงมาลัยไม่แกว่งนะ ตัวนี้เป็นตัว สามพัน เทอร์โบนะครับ ตัวนี้ราคานะครับบอกก่อนเลย ราคาอยู่แค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เชื้อเพลิงนะครับ เป็นเชื้อเพลิงดีเซลรถปี สิบสี่ นะครับ สีดำๆสภาพกริบนะครับ ทุกคันรถเราคัดเกรดคัดสรรคุณภาพมาให้นะครับ กระจังหน้าเป็น ห้า แถบแบบนี้โครเมียมนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกมีให้ครบแบบนี้เลย รถสีผิวพรรณชัดเจนนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขอเอาออกนิดนึง อ่า เดี๋ยวพามาดูภายในครับ ภายในมันสวยดูหรูหลีหรูหราเอาแบบหรูหราน่าใช้ขนาดไหนนะครับ ข้างในนะครับบอกเลยเป็นเกียร์ออโต้แบบ sequential shift แบบขั้นบันไดแบบนี้นะ อ่าเบรกมือนะครับ ขออภัยขอดึงหน่อย อ่าลืมพออยู่รถไหลนะครับ อ่า ดึงให้หน่อย น่าจะมีลูกค้ามาดูแล้วเอาลงเนาะ อ่ะ จอนะครับมีจอ แอล ซี ดี นะครับ มีกล้องถอยกล้องหน้า กล้องหน้าถ้าจะเอาผมแถมให้นะครับ กล้องหน้าถ้าจะเอาอยู่ผมแถมให้นะครับ พวงมาลัยเป็นแบบรูปดาวนะครับ รูปดาวสี่ก้านแบบนี้เลยนะครับ รถทุกอย่างนะครับ สภาพเดิมๆเบาะเป็นสีหนังหุ้มเบาะหุ้มหนังแบบนี้นะครับ เบาะไม่เจ็บไม่ช้ำ พับได้นะ ข้างหลังพับได้นะครับ รถเจ็ดที่นั่งกว้างๆน่าใช้ มีให้เลือกนะครับ สิบยี่สิบ คันผมมีให้คุณเลือกนะครับ อยากได้แบบไหนโทรมาปรึกษา เป้ได้เลยนะครับ คันนี้สำคัญนะครับ มี cruise control ลดล็อกความเร็วให้ด้วยนะอ่ารับสายวางสายได้นะครับ เบาะพับได้เช่นกันนะครับ อ่าดูข้างหลังครับ เบาะพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับ จะสายแคมปิ้ง จะสายท่องเที่ยวนะครับ ผมแนะนำเป็นรถเจ็ดที่นั่งเลยนะครับ ของเรา รถเจ็ดที่นั่งคัดเกรดคุณภาพพรีเมียมนะครับ เป็น premium car เลย คันนี้ที่สำคัญครับเป็น ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo ด้วยนะ ท่อคู่ สี่ ท่อแบบนี้ สภาพสวยๆ เดิมๆนะครับ รถเป็นตัว V นะคันนี้ ชอบแบรนด์ไหนนะครับ ทักหาผมโทรหาผมนะครับ เพราะเราไม่ได้มีเจ็ดที่นั่งแค่ Fortuner นะครับ มีเจ็ดที่นั่ง Fortuner Innova นะครับ Avanza มีหลายเกรดนะครับ ส่วนเช่นคันนี้นะครับ สีดำนะครับ สีดำมีเยอะหน่อยเพราะว่าสีดำกับสีขาวเพราะเป็นรถที่ถูกโฉลกของคนไทยนะครับ หาง่าย แล้วก็เป็นสีที่มองไหนก็สวย มองไงก็หรูนะครับ คันนี้ครับเป็น Innova นะครับ พันสองพันแปดร้อย ตัว G นะ ได้เป็นตัว G เลยนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ใครชอบแบบนี้นะครับ ทรงเรียวๆ ทรงสปอร์ตนะครับ บอกเลยแนะนำเป็นคันนี้ที่สำคัญทะเบียนสวยด้วยนะ หกแปดแปดสี่เจ็ดกไก่ชกเชอนะครับ สภาพสวยๆ รถสภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีแต่งเครื่องใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ กระจกไฟฟ้ารอบคันนะครับ กระจกไฟฟ้ารอบคันนะครับ รถเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับ เชื้อเพลิงดีเซลนะครับ ราคา หกแสนแปดหมื่นสี่พัน นะครับ อ่ะมาดูด้านหลังนะ ด้านหลังนะครับ บอกเลยไฟเบรกที่สามอยู่ตรงกลางตรงนี้เลยนะครับ ไฟที่ได้มานะครับ ไฟท้ายสีแดงตัดกับสีใสๆแบบนี้นะครับ รถสวยสภาพเดิมนะครับ Innova ใช้ K S T A เป็นตัว G นะ ตัว G อ่ะ รถเจ็ดที่นั่งใครกำลังมองหาอยู่นะครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในดวงใจเอาไว้เลือกนะครับ คุณพี่จะเลือกเนาะนี่เปิดมาดูภายในเป็นยังไงนะครับ ก็จะแต่งลายนะเบาะนะจะเป็นลายกราฟิกแบบลายเอาคล้ายๆลายเสือนะ คล้ายๆลายเสือแบบนี้นะเป็นเบาะหนังตัดผ้านะครับ แบบนี้เลย มีที่วางนะไว้อ่าไว้ลูกป้อนอาหารลูกอย่างนี้นะครับเนี่ยก็มีให้นะครับรับหนักได้ถึงร้อยกิโลนะนี่ ลูกนั่งตรงนี้ แล้วก็วางอาหารตรงนี้นะครับ เวลาขับรถไปทางไหนใกล้ๆไกลเนาะ นี่เลย พวงมาลัย multifunction full option จอถอยมีพร้อมนะครับ ที่สำคัญนะครับ บอกเลยแต่งมามี ชุดแต่งต่างๆนะครับ บอกเลยว่า มีเส้นอ่ามีสีไฟสะท้อนแสงแบบนี้เหมือนกับ วี ไอ พี เลยนะครับ สวยๆนะครับ น่าใช้น่าซื้อนะครับ รถทุกทุกคันนะผมคัดเกรดมาให้หมดนะครับ คัดเกรดต้องเกรด A เท่านั้นนะครับ ซื้อรถกับเป้เป้คัดคัดรถเกรด A ให้เท่านั้นเลยนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้อินโนวาเขาไม่เป็นรองใครเช่นกันนะครับรถเจ็ดที่นั่ง สวยน่าใช้นะครับ เกียร์ออโต้ทุกคันนะครับขับทางใกล้ทางไกลนะแนะนำเป็นรถเกียร์ออโต้เจ็ดที่นั่งแบบนี้นะครับเพราะว่า จะในเมืองนอกเมืองขับง่ายครับไม่ปวดขาเนาะเหยียบคลัตช์ ตัวนี้มาเป็นเฉดสีขาวละ สีขาวนะครับเป็น Toyota Fortuner นะไฟโปรเจคเตอร์กับไฟ multi-reflector นะครับ เรียกว่ามีทั้งเสริมหล่อเสริมสวยนะครับไฟสภาพเดิมผิวผิวอ่ะผิวพรรณนะครับบอกเลยชัดเจนสีเดิมๆไม่เคยเคลียร์นะครับมีแต่งคิ้วมีแต่งสเกิร์ตหน้าเทอร์หลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับรถสีขาวตัดกับ body ดำนะครับลงตัวเลย ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน รถปีสิบเอ็ดนะให้ดูครับเลขไมล์เท่าไหร่ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน นะรถกับไม่เคยกลับไมล์กอใหม่นะ เชื้อเพลิงดีเซลนะครับรถเข้าศูนย์ทุกระยะตรวจสอบได้นะครับก่อนที่จะผมส่งจะส่งมอบนะผมจะ เช็ค คิว ซี ให้อีกรอบนะครับความเรียบร้อยของรถความสะอาดของรถนะครับแล้วก็ห้องครัวเครื่องน้ำมันน้ำมันของเหลวเดี๋ยวผมเปลี่ยนถ่ายให้นะครับ ซื้อแล้วก็ผมนะครับไม่ใช่แค่เรื่องรถเนาะผมแนะนำอย่างอื่นด้วยการดูแลการรักษาการขับขี่นะครับ จะใช้ยังไงให้รถถนอมให้ใช้ยาวๆนะครับผมแนะนำทุกอย่างนะครับ ซื้อรถกับผมนะครับเหมือนกับเป็นพี่น้องกันนะครับแนะนำทุกอย่างนะครับ คันนี้เป็นขับสี่นะขับสี่นะครับขับสี่ อ่าเกียร์เป็นแบบออโต้แบบ single shift นะครับแบบนี้เบรกมือ manual นะอ่า พวงมาลัยเป็นแบบนี้นะครับอ่าบอกเลยสี่ก้านทรงสปอร์ตนะครับที่สำคัญแต่งเป็น Kevlar แบบนี้สวยๆเลยนะครับน่าใช้น่าซื้อนะครับกระจกไฟฟ้านะครับ ส่วนใหญ่นะครับบอกเลยว่าเป็นกระจกไฟฟ้ามาหมดแล้วนะเพราะลดราคาขนาดนี้นะครับต้องให้กระจกไฟฟ้าแน่นอนนะครับจอ แอล ซี ดี มีให้พร้อมมีให้ครบแบบนี้เลยเบาะสีเบจสีครีมนะครับกว้างนั่งสบายรถเจ็ดที่นั่งหารถใช้สักคันนะครับชุดแต่ง ที อาร์ ดี Sportivo นะครับ มีให้พร้อมมีให้ครบแบบนี้แล้วนะครับ อยากได้รถสักคันนะครับแวะเข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่เสรีไทยเจ็ดสิบนะครับเข้ามาในซอยสองร้อยเมตรอยู่ตรงหน้าสามแยกเลยนะครับซ้ายมือจะเห็นเลยนะครับเราขายเดือนหนึ่งนะครับไม่ต่ำกว่าสองร้อยคันนะครับและเป็น เอส ยู วี ประมาณห้าสิบคันนะครับ คันต่อไปคันซ้ายนี้ไปนะสีขาวเหมือนกันคันนี้ก็สีขาวนะ ขาวก็ขาวเหมือนกันนะแต่คนละโฉมนะ คนละโฉมคนละหน้านะครับคันนี้ทะเบียนสามศูนย์หกสองนะครับ ราคาถูกลงมาหน่อยคันนี้ ห้าแสนสี่หมื่น นะ เป็นรถปีสิบสามนะครับเชื้อเพลิงเบนซิน เชื้อเพลิงเบนซินนะครับ สภาพสวยเดิมๆ เรียกว่า ไม่เป็นไม่เป็นสองรองใครเพราะชุดแต่ง ที อาร์ ดี Sportivo นะครับมีให้ครบแบบนี้แล้วไฟตัดหมอกมีพร้อมตัดกรอบด้วยบอดี้สีดำด้านแบบนี้สวยลงตัวนะครับพร้อมไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกเอาเรียกไฟตัดเนี่ยอ่าชุดแต่งเนี่ยเป็นไฟ แอล อี ดี สว่างไสวน่าใช้น่าซื้อนะครับกันสาดคิ้วมีมีให้พร้อมแบบนี้เลย ออกได้ทุกอาชีพนะครับ รายได้เป็นสองเท่าของค่างวดนะครับ ลดราคา ห้าแสน กว่าบาทนะตีว่าก็ผ่อนเดือนละหมื่นละกันนะครับตีว่าผ่อนเดือนละหมื่นนะก็รายได้ สองหมื่น ถึงออกได้นะ รายได้ สองหมื่น ถึงออกได้ไม่มีประวัติเสียไม่เคยติดแบล็คลิสต์ไม่เคยคืนรถไม่เคยคืนมอเตอร์ไซค์ได้หมดเลยนะครับ ประวัติดีนะครับจัดได้เต็มๆเหลือๆนะครับถ้ายิ่งมีเครดิตผ่อนนะไม่ว่าจะเป็นผ่อนรถผ่อนบ้านอะไรเงี้ยครับผ่อนมาเกินปีนะครับมีเครดิตจัดยอดได้เต็มๆนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในเบาะพับได้แบบนี้นะครับ ที่สำคัญรถเจ็ดที่นั่งนะครับตรงซ้ายนี่คือ ไม่ลงไม่แรงอยู่ตรงนี้นะเผื่อใครไม่รู้นะครับ ยางอะไหล่อยู่ตรงไหนยางอะไหล่อยู่ตรงล่างนะครับด้านล่างนะ ขออภัยขอเก็บนิดนึงนะ ทางไหนล่ะ ทางไหนล่ะลูก ทางนี้ครับขออภัยขอเก็บนิดนึง อ่า เบาะพับได้แบบนี้กว้างนั่งสบายหัวน็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับอ่าช่วงล่างนะครับบอกเลยยางอะไหล่อยู่ตรงล่างนี้นะครับเวลา ยางลงยางรั่วเลยเราเปลี่ยนยางแกะตรงนี้นะครับ มีกุญแจไขนะครับอยู่ที่ตัวรถเลย อ่าคันนี้ได้เป็นซันโครนะโช้คช่วงล่างนะครับคันนี้แต่งมาให้แล้วนะครับโช้คช่วงล่างเรียกว่าหนึบๆไปเลยนะครับจะเข้าโค้งเร็วจะเข้าโค้งแรงนะครับมี โช้คซับแบบนี้เรียกว่าปลอดภัยหายห่วงนะครับ คันนี้โอ้น่าซื้อมากเพราะว่า ชุดแต่ง ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่ง ที อาร์ ดี Sportivo ก็มีให้ครบแล้วที่สำคัญโช้คช่วงล่างโช้คซับแรงโช้คการแบบ handling นะครับคันนี้ต้องดีกว่าตัวอื่นแน่นอนเพราะว่าชุดแต่งมาให้ครบๆเลย คันนี้ น้องฟอร์ดนี่จองแล้วนะ สุดท้ายเป็น มิว เอ็กซ์ ครับสุดท้ายเป็น มิว เอ็กซ์ นะ มิว เอ็กซ์ คันนี้น้องสุดท้องคนสุดท้ายของ แถบนี้นะครับ ยังไม่โดนจองนะเพราะรถเพิ่งเข้ามานะครับคนนี้คันนี้เป็น Isuzu มิว เอ็กซ์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ บอกเลยว่าโฉมหน้าสวยๆทันสมัยสุดๆนะครับของเขานะ กระจังหน้าเป็นสามแถบแบบโครเมียมใหญ่ๆทะเบียนสองแปดหกเก้า สีเป็นสีเทาดำคันนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ แม็กเป็นแม็กอัลลอยสีบรอนซ์เงินอย่างนี้เลยนะครับเป็นก้านแบบนี้นะครับ รถสภาพสวยยาง Bridgestone วงล้อใหญ่ๆ ทิวทัศน์ สวยๆนะครับ เสาวิทยุได้มาเป็นเสาแบบนี้นะยังไม่ได้เสาแบบขี้ฉลามนะครับแต่รับสายรับสายรับคลื่นของวิทยุได้ดีเลยนะครับภายในเป็นยังไงรถคันนี้ยังไม่ติดฟิล์มนะครับบอกเลยสภาพเดิมๆสวยๆพวงมาลัย multifunction แบบ full option ด้วยนะเกียร์ออโต้ได้มาแล้วนะครับอ่ะขอดูสเปคดูราคาคันนี้หน่อยเท่าไหร่คันนี้ราคา เจ็ดแสน สามหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน หนึ่งหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ หมื่นสาม หมื่นสี่ อ่ะตีประมาณนี้เลยนะครับในกรณีฟรีดาวนะ ถ้าดาวก็ถูกลงกว่านี้ เซมไอแสนหกเครื่องดีเซลรถ แค่ สองมือนะครับ ใครสนใจนะครับบอกเลยให้รีบโทรหาผมนะครับ เบาะเป็นสีเบจสีครีมนะครับตกแต่งให้เหมือนกับมีซิกแพคเนาะเรียกว่ามีลูกคลื่นแล้วหน้าลูกหน้าแบบนี้เลยนะครับ มันมีซิกแพคคนนะครับแต่ว่ามันเยอะไปหน่อยอ่าคันนี้ระบบนะอ่าลงมงลงมอนะครับลงเนินนะลงทางลาดชันมีให้พร้อมมีครบแบบนี้ฟังก์ชันนะครับ เกียร์นะครับเกียร์เป็นออโต้แบบนี้เลยนะครับขั้นบันไดอ่า power let มีครบ ขอแผ่นกล้องให้ดูนะกระจกไฟฟ้าอยู่แล้วเนาะ รถราคาขนาดนี้ต้องมีจกกระจกไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ เบาะพับได้อย่างนี้เลยนะครับเบาะพับได้นะนี่ หกสิบ สี่สิบแบบนี้นะครับนี่เลยพับได้แบบนี้นะครับหกสิบ สี่สิบกว้างและสบายจะให้ลูกนอนข้างหลังหรือจะนอนเฉยก็ได้นะครับ อ่าแล้วพ่อก็ขับแม่ก็นั่งแล้วลูกก็นั่งเล่นข้างหลังกันได้เลยครับกว้าง สบายน่าใช้ที่สำคัญนะคันนี้นะครับมีจอให้ด้วยนะจอไว้ดูลงดูหนังนะ อ่ามีจอให้ด้วยนะ อ่าโอ้โหหรูหราน่าใช้ อ่าไฟก็มีครบทุกอย่างครับบอกเลยว่ารถที่นั่งราคาน่าซื้อน่าใช้ครับรีบโทรหาผมนะครับ โทรหาผมได้เลยนะ รถเจ็ดที่นั่งนะครับบอกเลยเหลือแค่นี้นะครับในโซนนี้นะครับเพราะว่าเราขายหมดแล้วนะครับเพราะช่วงนี้คนหาเยอะมากๆนะครับ แต่คันนู้นก็มีนะครับคันนู้นเข้าใหม่นะ ไอ้คันนี้ทะเบียนสวยนะครับทะเบียนประมูลหนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดนี่เลยนะครับเขากำลังจะเอาไปแล้ว ให้ดูให้ดูนะครับสุดท้าย ทะเบียนสวยด้วยนะอ่า ทะเบียนสวยเพิ่งเข้าเลยนะครับคันนี้ อีซูซุสภาพสวยๆเดิมแบบนี้เลยนะครับ มา สุดท้ายสรุปกันนะครับ รถเจ็ดที่นั่งนะครับใครสนใจอยากได้ไปสักคันนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป้ปกรณ์รถมือสองนะครับ ค่าแต่รถสวยเกรด เอ มาให้แล้วนะครับ ทั้งหมดเนี่ยครับที่ผมรีวิวแต่ละคันให้ดูนะครับรถสภาพเดิมๆนะครับพร้อมใช้งานพร้อมขับขี่นะครับใครอยากได้ให้รีบโทรหาผมนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ผมมีโปรเด็ดก่อนสามสิบเอ็ดธันวานี้หมดแล้วหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประกันฉุกเฉินผมแถมให้ อ่าภาษีพรบต่อเรียบร้อยนะครับน้ำมันอีก หนึ่งพัน บาทดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นนะครับ สามจุดเจ็ดเก้า บอกเลยของเราได้ได้เป็นบริษัทหนึ่งในสามนะครับที่ได้ทีแฟนดอกเบี้ยพิเศษนะครับมีแค่สามที่เท่านั้นนะครับ อ่ะใครอยากได้รีบโทรมาผมนะครับวันนี้ผมต้องขอตัว ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่เลยนะครับในคลิปหน้านะยังไม่ปีหน้านะในคลิปหน้านะครับผมจะมีรถคันไหนหรือสวยคันไหนมารีวิวรายละเอียดให้ดูนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับบ๊ายบายนะครับ